ภาคเอกชนร่วมเดินหน้าอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชายเลนปากน้ำประแสจังหวัดระยองแล้วก็พัฒนาต่อยอดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในชุมชนสามารถสร้างอาชีพได้นะครับแล้วก็สร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืนติดตามได้จากรายงานครับ
ป่าชายเลนปากน้ำประแสตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองแห่งนี้เป็นผืนป่าชายเลนอีกหนึ่งแห่งของประเทศไทยที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากและมีความหลากหลายทางชีวภาพของพันไม้และสัตว์น้ำนานาชนิดเป็นผลมาจากความร่วมมือสามประสานโดยหน่วยงานราชการชุมชนและภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนรวมทั้งปลูกป่าเพิ่มขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่องพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้ชุมชนสามารถอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืนและสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชน ทั้งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ได้ร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและภาคประชาสังคมดำเนินโครงการ ซี พี เอฟ ปลูกปันป้องป่าชายเลนเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูและปลูกป่าชายเลนเพิ่มเติมซึ่งพื้นที่ตำบลปากน้ำประแสจังหวัดระยองเป็นอีกหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายในการอนุรักษ์และฟื้นฟูโดย ซี พี เอฟ จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ซี พี เอฟ ปลูกปันป้องป่าชายเลนปากน้ำประแสเพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ป่าชายเลนที่ถูกต้องต่อยอดจากการปลูกป่าชายเลนสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศสร้างเครือข่ายชุมชนรักป่าชายเลนที่เห็นอยู่ในปัจจุบันครับ นางดวงฤดีขวัญนิยมประธานวิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนตำบลปากน้ำประแสจังหวัดระยองเล่าว่าในอดีตทางชุมชนมีแนวคิดจัดตั้งกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนขึ้นแต่ยังขาดความรู้ประสบการณ์และแหล่งเงินทุนซึ่งการที่ ซี พี เอฟ ได้เข้ามามีบทบาทช่วยสนับสนุนผลักดันให้เกิดการพัฒนาจนประสบความสำเร็จทำให้ปัจจุบันกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนมีความเข้มแข็งและคนในชุมชนมีรายได้เสริมจากการท่องเที่ยวและชาวบ้านยังมีส่วนร่วมดูแลทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ด้วย
เรามี ซี พี เอฟ เป็นนายทุนที่เป็นบริษัทเอกชนที่มีความพร้อมในเรื่องของ ศักยภาพไม่ว่าในเรื่องของทีมงานหรือเงินทุนหรือว่าแนวคิดหรือว่าในเรื่องของกลุ่มองค์กรพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาช่วยสนับสนุนเราให้เราสามารถก้าวเดินในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้านในเรื่องของดูแลสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการก่อตั้งกลุ่ม เป็นเงินทุนให้เราไปศึกษาดูงานพาพนักงานในเครือทั้งหลายเข้ามาเที่ยวในชุมชนเรา
ด้านนายประจันดอนจอหอสมาชิกกลุ่มบริการสำล้อท่องเที่ยวตำบลปากน้ำประแสกล่าวขอบคุณภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมพัฒนาป่าชายเลนให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาพันธุ์ตลอดจนต่อยอดให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกทางหนึ่งครับ
ที่ว่ามา สนับสนุนโครงการที่ว่าท่องเที่ยว เพื่อ สามล้อก็มีรายได้ แล้วก็มีการท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆอย่างนี้นะครับเพื่อจะได้มี ให้รายได้เข้ามาจนเจือครอบครัว ก็ขอขอบคุณ ซี พี เอฟ นะครับที่มาเข้ามาปรับปรุง ป่าชายเลนให้อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ มีสัตว์น้ำ นานาพันธุ์เข้ามาอยู่อาศัย แต่ต่อไปโควิด ซาลงอาจจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันเยอะ ก็ขอขอบคุณครับ
ปัจจุบัน ซี พี เอฟ เดินหน้าโครงการ ซี พี เอฟ ปลูกปั่นป้องป่าชายเลนอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ระยะที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนพื้นที่จังหวัดระยอง สมุทรสาครและตราด เพื่อให้สามารถต่อยอดโครงการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศวิถีชุมชน ทำให้ชาวบ้านในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยว ส่งผลดีต่อความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่และเศรษฐกิจในท้องถิ่นนั้นๆ อย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ วีรพลรองชัยถ่ายภาพธนนชัยกุลสิงห์ทีมข่าวททบห้ารายงาน